สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่ปอง เตรียมเป็นนักร้อง เอาแล้ว แม่ปองลุยงานบันเทิง เตรียมจับไมค์เป็นนักร้อง ปีใหม่นี้วงการบันเทิงมีสะเทือน ทิดสมปอง หรือแม่ปอง อดีตพระนักเทศน์สายฮาออกมาแถลงข่าวว่า หลังสึกจากการเป็นพระเตรียมเขย่าวงการเพลงลูกทุ่งอีสาน จับมือกับนายห้าง ผู้ก่อตั้งค่ายเพลงไหทองคำ ออกผลงานเพลงโชว์ลูกคอ9ชั้น งานนี้คาดว่าทุกคนจะได้ฟังเพลงสมปอง ซึ่งเป็นเพลงใหม่ ต้อนรับศักราชใหม่ ต้นปี 2565 แน่นอน เป็นเพลงสไตล์ลูกทุ่ง สามช่า ใส่หมอลำเข้าไปด้วย ผลงานเพลงกำลังจะเคาะในวันที่ 2 มกราคม 2565 ตรงกับวันที่แม่ปองจะกลับมาที่บ้านเกิดจังหวัดชัยภูมิ วันที่ 3 มกราคม 2565 อยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 4 มกราคม อยู่ที่จังหวัดขอนแก่น โดยจะสร้างโปรไฟล์และคิวงานตามไทม์ไลน์ของการเดินทาง ครั้งนี้จะเป็นการร่วมกันเปิดช่องใหม่ในนามของแม่ปองกับค่ายเพลงฮักที่ทนายเก่งเป็นเจ้าของ เลยเกิดค่ายใหม่ชื่อว่าแม่ปองฮักไหทองคำมิวสิก เป็นค่ายของแม่ปองเองจดทะเบียนใหม่หมดเลย แต่นายห้างประจักษ์ชัยจะดูแลเรื่องของการทำโปรดักชั่น คอนเสิร์ต พยายามให้มีอีเวนต์และรับงานพรีเซนเตอร์มากขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ